เกษตรกรยุคใหม่ไม่ต้องปวดหัวและไม่ต้องปวดหลังกับการเก็บเกี่ยวผลผลิตอีกต่อไปแล้วค่ะ เพราะว่าสตาร์ทอัพในอิสราเอลปิ๊งไอเดียพัฒนาหุ่นยนต์เก็บผลไม้ โดยมี เอ ไอ ที่สามารถแยกแยะความสุกงอมของผลไม้ให้เรา และยังสามารถทำงานแบบอัตโนมัติได้ ซึ่งเชื่อว่าจะช่วยแก้ไขปัญหาขาดแคลนแรงงาน ลดปัญหาการเก็บผลไม้ไม่ทัน ทำให้เสียผลผลิตไปโดยเปล่าประโยชน์ค่ะ เจ้าเครื่องนี้เป็นหุ่นยนต์ ชื่อว่า F L A นะคะ ย่อมาจาก Flying Autonomous Robot สำหรับตัวหุ่นยนต์จะแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันนะคะ คือส่วนหลักที่ทำหน้าที่เป็นฐาน อีกส่วนหนึ่งเป็นหุ่นยนต์บินอัตโนมัติ มีสี่ตัวจากในภาพค่ะ ซึ่งจะเป็นเหมือนกับทีมเก็บเกี่ยวผลไม้ เก็บได้อย่างแม่นยำ และทำงานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ และที่มันสามารถเก็บผลไม้ได้อย่างแม่นยำขนาดนี้ ก็เป็นเพราะว่ามีระบบปัญญาประดิษฐ์แล้วก็อัลกอริทึมหลายตัวเข้าช่วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เอ ไอ Perception Algorithm ที่ใช้รวบรวมข้อมูลของสวนผลไม้ Vision Algorithm ที่ใช้ตรวจจับความแตกต่างของผลไม้ ใบไม้ ต้นไม้ รวมไปถึงการจำแนกความสุก ขนาด และสีสันของผลไม้ และอัลกอริทึมที่ช่วยคำนวณแรง และพลังงานที่เหมาะกับการเก็บเกี่ยว นอกจากนี้เจ้าของสวนผลไม้ยังสามารถตรวจสอบข้อมูล สรุปผลการทำงานต่างๆได้ผ่านแอปพลิเคชัน เพื่อประมวลผลการทำงาน และกำหนดช่วงเวลา ปริมาณการเก็บเกี่ยวของสวนผลไม้แต่ละแห่งในครั้งถัดไป สำหรับหุ่นยนต์เก็บผลไม้ตัวนี้ พัฒนาโดยทีม Travel Aerobotic Technology โดยในอนาคตมีแผนที่จะนำหุ่นยนต์เก็บผลไม้ไปทดลองใช้งานในสวนขนาดใหญ่ในประเทศสเปน สหรัฐอเมริกา และอิตาลี ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง นี้ค่ะ